สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลคืนนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นอีกเช่นเคยนะครับเพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูกรับเครดิตฟรี100 บาทไปเลยแจกไม่อั้น ทายผลคู่นอตติงแฮมนะครับพบกับเอฟตันวิลล่าว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ปิดทายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะ30 นาที เพียง ทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็บวกกันไปนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็บุกเอาชนะฟูแล่มด้วยประตู 3-1 ก็บวกกันไปครับกับทีเด็ดเมื่อคืน สำหรับทีเด็ดคืนนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง นอตติงแฮม พบกับ แอสตันวิลล่าเตะเวลาตี 2ของคืนนี้ เจ้าบ้านนอตติงแฮม ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้อยู่ตามทรงของทีมบ๊วยเพราะในเกม ลงเล่นในลีกมาแล้ว 8 นัดเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ แล้ว 6 เกมด้วยกันแถมยังเป็นการแพ้รวด ในลีกมาถึง 5 เกมติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือน แอสตันวิลล่าผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องถือว่าฟอร์มยังดู มี มากกว่าขึ้นมาอยู่บ้างและเหมือนกันเพราะเกมในลีก 3 เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ 1 และเสมอ 2 เกมด้วยกันเกมนี้แอสตันวิลล่าเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านถ้าเทียบกันดูจากเรื่องของฟอร์ม ภาพรวมกับเกมในลีก ในช่วงที่ผ่านมานั้น มองว่า ทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองพวกเขา ก็พอจะยังดูมีทรงอยู่และดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจะแพ้รวดในลีกมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าจะบุกมาและน่าจะเก็บ 3 แต้มได้กลับบ้านได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเรียกเชียร์แอสตันวิลล่า ก่อนจากการวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ UFALIVE24HR หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุด มีครบจบในเว็บเดียวและยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายให้เลือก วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชมและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮียทำคลิปในวันต่อไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ